สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจะทำไข่ห่อข้าวเนาะค่ะ อาหารเช้ากินง่ายๆ ยายก็สิเอาข้าวลงเนาะค่ะ ใส่ไฟอ่อนสุกก่อนเนาะค่ะ ตามด้วยแครอทค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ยายก็จะฝาปิดไว้แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ให้ข้าวกับไข่ลงเข้าหากัน ไข่ห่อข้าวเนาะค่ะ มื้อนี้ นี่จ้ะ ยายจะเพิ่มไฟอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ ยายก็สิเอาไข่มาห่อข้าวเนาะ ยายจะโรยพริกไทยก่อนนะคะ ไข่ยายบางไปนะคะ ใส่ไข่สองใบ ยายก็สิเติมซีอิ๊วไปหน่อยหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ ไข่ห่อข้าวเนาะ ทำง่ายๆ ยายสิปิดฝาไว้อีกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ แล้วยายก็สิเตรียมจาน ไข่ห่อข้าว ใส่แค่ซีอิ๊วเนาะค่ะ เพราะว่าไข่ก็มีรสชาติดีอยู่แล้วเนาะค่ะ ยายขออนุญาตถอยกล้องออกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เพราะยายจะตักใส่จาน ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายก็สิโรยต้นหอมไปนิดหน่อยค่ะ แต่งด้วยผักชีหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไข่ห่อข้าวยายก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ใส่แต่ซีอิ๊วเนาะค่ะ ใส่หน่อยหนึ่งค่ะ ความหวานกับมะเขือเทศเนาะค่ะ แครอท ค่ะ ยายก็สิจัดลงจานค่ะ จัดลงจานแล้วยายก็สิแกล้มด้วยแตงกวาเนาะค่ะ เรียงแตงกวาลง ไข่ห่อข้าวอาหารง่ายๆ เช้านี้เนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ มะนาวหนึ่งชิ้นเนาะค่ะ สว เนาะค่ะ ให้พ่อบ้าน เพิ่นก็เป็นโรคไต ที่ยายบ่เติมหลายอย่างก็เพราะว่าคุณหมอเพิ่นให้กินจืดๆ เนาะค่ะ อาหารเช้าของพ่อบ้านเพิ่นเนาะค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ